ในยุคนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหม้อหุงข้าวยี่ห้อที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งยังได้รับการบอกกล่าวกันปากต่อปากว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพอย่างหม้อหุงข้าวของ Panasonic อย่างแน่นอน ซึ่งในปัจจุบันทางแบรนด์ Panasonic เองก็ได้พัฒนาหม้อหุงข้าวออกมาวางจำหน่ายมากมายหลายรุ่นให้ผู้บริโภคได้เลือกใช้ ทั้งหม้อหุงข้าวไฟฟ้าขนาดเล็กที่หุงข้าวได้อย่างเดียว ไปจนถึงหม้อหุงข้าวดิจิตอลที่ใช้ประกอบอาหารเมนูอื่นๆ อย่างต้มนึ่งตุ๋นทำขนมปังและเค้กหุงข้าวเหนียวได้อีกด้วย หากใครมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจแล้วก็ บทความวันนี้ของเราจะขอมานำเสนอ 10 อันดับหม้อหุงข้าวยี่ห้อ Panasonic รุ่นยอดนิยมมีทั้งขนาด 0.27 ลิตร 1 ลิตร 1.8 ลิตร รวมไปถึงข้อมูลวิธีการเลือกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้โต๊ะอาหารของคุณเต็มไปด้วยข้าวสวยแสนอร่อยที่ถูกหุงด้วยหม้อหุงข้าวคุณภาพสูงอย่างไม่ขาดสายในทุกๆวันค่ะ หม้อหุงข้าวที่มาพร้อมฟังก์ชันทันสมัยอย่างระบบควบคุมความแม่นยำ Fuzzy System และระบบรักษาความปลอดภัย Thermofield ที่จะตัดไฟทันทีเมื่อความร้อนสูงเกิน ตัวหม้อชั้นในติดตั้งระบบ 6 ชั้นช่วยกระจายความร้อนอย่างทั่วถึงและมีความคงทนอย่างได้มาตรฐานของ Diamond Coat เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอน นอกจากนี้ยังติดตั้งโปรแกรมทำอาหารไว้ถึง 13 โปรแกรมอิ่มอร่อยได้ไม่ซ้ำในแต่ละวัน โดยคุณสามารถกำหนดเวลาได้เองว่าต้องการหุงด่วน หุงช้าและยังสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้อีกด้วย หม้อหุงข้าวที่มาพร้อมกับหม้อชั้นในเคลือบเพชรหนา 6 ชั้นทำให้ทนต่อการขัดถูถึง 100,000 ครั้งและยังช่วยกระจายความร้อนและเกิดฟองละเอียดทำให้ข้าวสุกหอมอร่อยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมหุงข้าวและทำอาหารรวม 13 เมนูซึ่งมาพร้อมกับระบบ Fuzzy Logic ที่ถูกควบคุมโดยระบบไมคอมช่วยกำหนดและปรับระดับความร้อนให้เหมาะสมในแต่ละเมนูทำให้สามารถทำอาหารในแต่ละวันได้ง่าย และอร่อยอาจมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก แต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วไม่เป็นปัญหาใดๆค่ะ หม้อหุงข้าวดีไซน์ทันสมัยใช้งานได้ง่ายด้วยระบบแสดงผล LED พร้อมเสียงแจ้งเตือนเมื่อข้าวหุงเสร็จมีช่องไอน้ำแบบฝาเปิดปิดทำความสะอาดได้ง่ายและสะดวกสบาย รวมถึงมีระบบตั้งเวลาล่วงหน้าหุงเมื่อไรก็ได้แม้คุณจะยุ่งๆก็ตาม นอกจากนี้ตัวหม้อยังติดตั้งระบบ IH 6 ชั้นช่วยกระจายความร้อนและประกอบอาหารได้ถึง 16 เมนูมาพร้อมระบบหุงด่วนและคงความอุ่นได้นานถึง 12 ชั่วโมงโดยที่ข้าวไม่แห้งแข็งหมดกังวลเรื่องทานข้าวไม่หมดได้เลยค่ะ หม้อหุงข้าวรุ่นเล็กกระทัดรัด ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน มีลักษณะเด่นคือยังคงคุณค่าของวิตามินให้กับตัวข้าวด้วยระบบ Magic Dome หม้อชั้นในเคลือบสาร Black Polyflon ช่วยกันข้าวติดก้นหม้อได้เหมือนกัน และบุรังผึ้งเพื่อช่วยในการนำความร้อนได้ดี แต่สำหรับความจุของรุ่นนี้อยู่ที่แค่ 1.0 ลิตร จึงใช้กำลังไฟฟ้าลดลงถึง 1 เท่าตัวเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ เหมาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่คนเดียว หรือบ้านที่สมาชิกน้อยและไม่ค่อยหุงข้าวทานเยอะ หม้อหุงข้าวราคาประหยัดแต่คุณภาพคับหม้อ จุดเด่นคือระบบเมจิกโดม ป้องกันการเดือดจนน้ำล้น เนื่องจากมีช่องระบายที่สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย ระบบนี้ยังปกป้องวิตามินของข้าวไม่ให้หายไปกับสายน้ำที่ระเหยไปได้อีกด้วยค่ะ หม้อชั้นในเคลือบสารแบล็คโพลีฟลอน ทำให้ข้าวไม่ติดก้นหม้อและล้างทำความสะอาดได้ง่าย ก้นหม้อบุรังผึ้งและแผ่นทำความร้อนขนาดใหญ่ พร้อมตัวทำความร้อนด้านข้างทำให้ข้าวสุกเร็วขึ้น และอุ่นข้าวให้ร้อนสม่ำเสมอ หม้อหุงข้าวระบบไมคอมที่แสดงผลด้วยจอเลดสามารถอ่านรายละเอียดได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีหม้อชั้นในหนาให้ความร้อนอย่างทั่วถึงโดยการกระจายความร้อนผ่านอลูมิเนียมอัลฟอยล์และมีอลูมิเนียมเคลือบผิวพร้อมสารเคลือบสีดำ เพิ่มความแข็งแกร่งทนทานให้หม้อหุงข้าว ทำได้แม้เป็นข้าวที่หุงเพื่อสุขภาพ รวมถึงประกอบอาหารอย่างอื่นทั้งหุง อุ่นตุ๋นต้มนึ่งและยังอบเค้กและขนมปังได้อีกด้วย ใช้งานได้ทุกวันอย่างง่ายๆเลยค่ะ หม้อหุงข้าวดิจิตอลที่มาพร้อมหม้อชั้นในชุบผิวเคลือบสารกันติดและเคลือบแบบเอามิดด้านนอกทำให้มีความทนทานทั้งยังช่วยเก็บความร้อนและกระจายความร้อนออกไปอย่างทั่วถึง ข้าวที่หุงออกมาจึงนุ่มดึงความหวานธรรมชาติออกมาได้อย่างดี รวมทั้งสารเคลือบกันติดยังทำให้ทำความสะอาดได้ง่าย รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการทำอาหาร 16 เมนูทำอาหารได้ง่ายๆและหลากหลายเพียงแค่นิ้วกดปุ่มเท่านั้น หม้อหุงข้าวตัวนี้จุดเด่นคือขนาดที่เล็กกระทัดรัดความจุแค่ 0.27 ลิตร หรือ 2-3 ถ้วยเท่านั้น แต่ประสิทธิภาพการหุงข้าวไม่ได้เล็กตามขนาดเลยค่ะ ยังคงหุงข้าวได้อร่อยและสามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่น เช่นการต้มได้อีกด้วย ประกอบกับจุดเด่นอีกข้อคือมีฝาแก้วใสกิ้งมองเห็นด้านในทำให้เราเพลิดเพลินกับอาหารที่เราทำได้แม้จะปิดฝาอยู่อีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มองหาหม้อหุงข้าวขนาดเล็กสะดวกพกพาในราคาไม่แพงค่ะ หม้อหุงข้าวราคาประหยัดถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและมีดีไซน์เรียบหรู สามารถหุงข้าวได้อร่อยพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยไมโครสวิตช์คือถ้าหากวางหม้อไม่ถูกต้องไฟฟ้าก็จะไม่ทำงานนั่นเองค่ะด้วยตัวหม้อหุงข้าวมีขนาดแค่ 26.4 คูณ 26.4 คูณ 24.8 เซนติเมตร และน้ำหนัก 2.3 กิโลกรัม แต่ยังคงความจุได้ถึง 1.8 ลิตร ทำให้พกพาออกไปข้างนอกเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนเป็นกลุ่มได้อย่างสะดวกสบายค่ะ หม้อหุงข้าวขนาด 1 ลิตรสีขาวสะอาดขนาดเล็กไม่กินพื้นที่ในห้องครัว มาพร้อมฟังก์ชันหุงข้าวด้วยแผ่นความร้อนขนาดใหญ่ช่วยกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยการติดตั้งระบบเทอร์โมสตัตควบคุมความแม่นยำและการกระจายความร้อน และระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อความร้อนสูงผิดปกติ พร้อมฉนวนหุ้มสายไฟป้องกันไฟฟ้าดูด ใช้ตัวนี้ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด